มาจ้าเผือกยั่วๆ วันนี้เผือกบวดจะเผือก 1 เผือก 2 น้ำตาลทราย 3 น้ำตาลปี๊บ 4 กะทิกล่อง 5 เกลือ เผือกนะคะ ปอกเปลือก และหั่นชิ้นพอดีคำ เอาเผือกลงไปใส่ในหม้อเลยค่ะ เติมน้ำไปครึ่งหนึ่ง น้ำเปล่านะคะ น้ำสะอาด แล้วเราก็จะใส่หัวกะทิลงไปในน้ำเปล่า เพื่อที่จะเป็นหางกะทินะคะ เพราะว่ากะทิกล่องเขาทำมาแบบว่าข้างกล่องเขียนว่าเป็นหัวกะทิ เราต้องเจือจางด้วยการผสมน้ำเปล่าลงไปให้เป็นหางกะทิจ้ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เอาช้อนคนนิดนึงให้น้ำกับกะทิเข้ากัน ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ช้อนที่ 1 น้ำตาลทรายช้อนที่ 2 น้ำตาลทรายช้อนที่ 3 จงมา น้ำตาลทรายช้อนที่ 4 และน้ำตาลปี๊บช้อนที่ 5 ต่อไปคือเกลือ 1 หยิบมือ อย่าใส่เยอะเค็มนะจ๊ะ แต่ถ้าชอบเค็มก็จัดไปจ้ะ รอให้น้ำเดือดนะคะ แล้วก็ชิม ความหวานความเค็ม ปรุงรสตามใจชอบค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝา กดสวิตช์ ปิ้ง รอจนเผือกสุกนะคะ ใช้ช้อนตัดดู สุกหรือยังชิมได้ จังหวะนี้เราก็ชิมรสไปเลยนะ ว่าชอบไหม หวาน เค็ม เพราะว่าพอเผือกสุกอะ อ่ะฮะ อ่ะฮะ พูดอะไรต่อ เปิดฝาดูอีกรอบ ว้าว สุกแล้ว ควันลอยขึ้นมาตีหน้าเลย กล้องก็เบลอ ป๊าด ชัดแป๋ว จังหวะนี้ก็เรียบร้อยนะคะ ใส่หัวกะทิลงไปอีก เพราะชอบความเข้มข้นต้องเติมลงไป ถ้าไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ เผือกสุกทานได้เลย ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย